สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับกับเกม PUBGLite กันอีกเช่นเคยนะครับนี่ ทำไมคนมาดูน้อยๆไงไม่รู้วะเฮ้ยมีอยู่60 คนเองเหรอ อ๋อโอเคโอเคกำลังไหลมา วันนี้เรามาเล่นเดี่ยวกันเนาะ นี่เรามาเล่น map Sanhok กันด้วย โอเคมาแล้วไหนขอดูสายก่อนสิโอ้มาตรงนี้เราจะลงบ้าน ตรงนี้ไงบ้าน คือไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีของเขาเรียกว่าแบบ ดีๆนิดหน่อยมันก็ไม่ถึงกับดีมากหรอก แต่ว่าพอลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ของแบบเขาเรียกว่าพร้อมบวกได้ตลอดเวลาเลยนะ ไหนดูซิมีใครมาเปล่า โอ้โหโล่งเลย เฮ้ยมันโล่งมากเลยนะโอเคไม่เป็นไร มา โอ้ มีของโอ้มีปืนเยี่ยม มาพร้อมละ UMP พร้อม M16 พร้อมเมื่อกี้เห็นมันลงอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะ เฮ้ยมันน่าจะลงจากแถวๆนี้นี่แหละ มันไม่น่าจะไปไหนได้ไกลหรอก เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเท้าเมื่อกี้ได้ยินเสียงเท้า เฮ้ยเราอ้อมไปดีกว่า เราอ้อมไปดีกว่าเฮ้ยนั่นไง เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย แม่ โอ้ ตายท่าอะไรเนี่ยตายนอนคว่ำซะด้วยโอ้ขอบคุณที่เอาของมาให้โอ้เพียบเลยเฮ้ยมีอะไรบ้างเนี่ย กระเป๋าโอ้ thank you นี่ drop มาเลย drop มาเลย drop มาเลย เนี่ยตรงนี้โล่งๆเนี่ยโล่งๆเนี่ยได้โปรดได้โปรดได้โปรดลงมา อ๋อ มันไม่ลงอ่ะ มันไปสักไกลเลย โนเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย มึงอะไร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  เอาโง่โง่อีกโง่อีก เฮ้ยเฮ้ย มีสองตัวเลย อ๋อ อ๋ออ๋อยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว เฮ้ยมันแอบมันแอบเฮ้ยจุกกูจุกกูจุก ปึ๊บปึ๊บ ตรงนั้นเอง ยังไงล่ะยังไง แม่มึงโผล่มาไหมเอ้ยตรงนั้นมีอีกตัวหนึ่ง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ชื่อพ่องด้วย <laughs> โอ้ มียามีหมวกโอ้โอ้ เฮ้ยขอบใจนะ โอ้ของเพียบเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยของเยอะมากเลยครับของอย่างเยอะเลยเนาะ เฮ้ยตรงนั้น airdrop โอ้ โอ้ตรงนั้น airdrop ไม่มีใครไปเก็บจริงเหรอ ไม่มีใครไปเก็บจริงๆนั่นเหรอ เฮ้ยกูไปนะ กูไปเก็บแล้วนะ เดี๋ยวมองซ้ายมองขวาก่อนด้านหลัง ด้านหลังโอเคไม่มีใคร เยี่ยม อ่ะเดี๋ยวควันเพิ่งขึ้นเหรอ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย AWM โอ้โห ขอสดไปละเดี๋ยวก่อน scope คูณ4คูณ4ใส่คูณ4เก็บอุ้ยของเต็มอีก อะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็โอเคไปละ ปึ๊บ ตอนนี้เหลืออยู่20คนละ ในตรงนั้นมีสะพาน โอ้ยสะพานมันนอกวงว่ะ เฮ้ยเราไปไม่ได้ เราต้องเข้าวง เมื่อกี้มันแบบได้ยินเสียงปืนอะแล้วมันก็หายไปเลยเว้ย อะไรวะกูเจออะไรวะกูเจอผีเหรอเมื่อกี้เฮ้ยโอ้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  เฮ้ยโอ้มันอยู่บนเขามันอยู่บนเขาตรงนู้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค ได้เลย เฮ้ยมันกำลังแตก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 กันอยู่ได้เลยได้เลยได้นะได้นะ มันเป็นที่โล่งซะด้วย เฮ้ยมันกำลังยิงกันอยู่กำลังยิงกันอยู่ เฮ้ยขอไปแจมหน่อยได้ไหมเฮ้ยเรานี่ดีกว่าเดี๋ยวมันก็ต้องเข้าวงมา นี่ไงโอ้ตรงนี้มีพุ่มเยี่ยมไปเลย เฮ้ยยังไงนายก็ต้องเข้าวงมาสินะ เฮ้ยยังไงยังไงยังไงมันมาแล้ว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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าวเฮ้ยมึงเห็นเหรอ เฮ้ยเอ้า อะไรวะอะไร headshot เลยไหมล่ะ เฮ้ยกูไปแล้ว <laughs> กูไม่อยู่ละ ด้านหลังนี่ไม่น่าจะมีใครแล้วมั้งแต่ว่าด้านซ้ายนี่รู้สึกว่าจะมี sniper อยู่ ได้ยินเสียงนะฉันได้ยินเสียง โอ้เราอยู่ที่โล่งเลย โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยตอนนี้ กลับมาที่พาราไดซ์เหมือนเดิม เยี่ยมไปเลย เฮ้ยเราต้องหาเนินดีๆนิดนึงเพราะว่าเรามี sniper นี่ไงขึ้นเนินตรงนี้น่าจะได้อยู่ เวลาตอนเราเดินเนี่ยถ้ามันที่โล่งๆอ่ะเราอย่าเดินแบบตรงๆเว้ยเราต้องเดินแบบเขาเรียกว่าซิกแซกนิดนึงเราต้องเคลียร์แบบไอ้ตรงภูเขาดีก่อนว่ะ เสียวมันมีจริงๆเลยเว้ย เสียวมันมีพวกแบบพวกงูอ่ะ พวกงูพวกหนอนอ่ะ เฮ้ยโอ้โอ้โอ้นั่นไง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  นั่นไงกูว่าละมันต้องมีพวกงูพวกหนอน แล้วก็เราจะค่อยๆคานไปดีไหมเอ้ยคานไปไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเราโอ้ตรงนี้มีเงาต้นไม้เยี่ยมไปเลยนี่ไงโอ้โห อะไรมันจะแบบ เหมาะเหม็งขนาดนี้ นั่นไงนั่นไงมันกำลังยิงกันละมันกำลังยิงกันละ เฮ้ยมันกำลังตุบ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 กันอยู่ เฮ้ย เฮ้ยนี่มาข้างหน้าเราเลยนี่หว่า เฮ้ยเราอยู่6คนเราอยู่6คน เฮ้ยมาว่ะ มันต้องมาแล้วจังหวะนี้ ไหนอยู่ต้นไม้ไหนเอ่ยเฮ้ยเนี่ยมันโดนเพโซนตายกันรัวๆเลยเว้ยเฮ้ย ได้ยินเสียง AWM ยิงกันมันเลยนะยิงกันมันเลยนะ วงก็มาอีก แย่ละแย่ละเราโดนวงเราโดนวง เฮ้ย ตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ยมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจุกจุกจุกปึ๊บนั่นไงนั่นไง แล้วเราก็ทำการปาโมโลทอฟไป ปึ๊บปิ้ว โดน มันต้องโดนละนี่เฮ้ยระเบิด โอ้โหระเบิดแฟลช วิ่งเลย โอ้โหวิ่งนานซะด้วย ยังไงวะ เอ้ยตรงนั้นตรงนั้นเลย เฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยมันเข้าบ้าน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  เฮ้ยมึงมามึงมามึงเข้าบ้านเหรอมึงเข้าบ้านเหรอ เฮ้ย แตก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 กันอยู่แตกแตกแตกกันอยู่เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้โหเลือดแม่ง เฮ้ย แป๊บนึงขอฮิวแป๊บนึง เฮ้ยดีนะเรามีเกาะ3เนี่ย ถ้าไม่มีนี่ตายไปนานแล้วนะ เฮ้ย AWM เลยเหรอมา ปึ๊บโผล่มาเลย เออ headshot เลยไหมล่ะ เฮ้ย กูเก่งมากๆเลยเว้ยตอนนี้กูโคตรเก่งเลยเว้ย เฮ้ยเหลือแค่ตัวเดียวเหลือแค่ตัวเดียว เฮ้ย เฮ้ย ไหนวะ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  เฮ้ยมึงยิงตรงไหนอ่ะเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง เออว้าว เป็นยังไงเป็นไงเป็นไงว้าว โอ้โหตอนนี้มือสั่นมากเลยเว้ยมือสั่นใจสั่นตัวสั่นโอ้โหทุกอย่างสั่นไปหมดเลย ได้ที่หนึ่งแล้วมันแบบนะมันเท่เลยนะอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม yeah.